ครับขออนุญาตเรียนถามท่านอธิการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับท่านครับ
ครับ ครับก็เป็น ในเบื้องต้นเป็น เครื่องบินของทางวิทยาลัยการบินนานาชาตินะครับประสบอุบัติเหตุนะครับขอ หลังจากที่มีการ ขึ้นบินไปประมาณสัก10 นาทีนะครับก็ ขอแจ้งทางหอบังคับการบินว่าขอลงฉุกเฉินเมื่อวันตี 5กว่าๆนะครับตี 5:20 นาทีบอกเครื่องยนต์ขัดข้องนะครับรายงานที่เข้ามาแต่ว่าอันนี้ต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับก่อนที่จะเกิดเหตุนี่มีสัญญาณอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมการบังคับบัญชาเพราะว่า ตอนนี้ก็มีข่าว ก่อนหน้านี้ที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ทางวิทยาลัยการบินรายงานผมว่าการตรวจสอบมาตรฐานทุกอย่างนะครับก็เป็นไปตามคู่มือแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีเครื่องนี้ก็ยังบินอยู่ทุกวันนะฮะครูที่ นักบินที่บินนี้ก็เป็นครูฝึกของเราที่เป็นถือว่าเป็นหัวหน้าครูฝึกของเราเลยนะครับ
ครับผม
ก็ อุบัติเหตุครั้งนี้ก็เดี๋ยวต้องดูสาเหตุกันอย่างชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
ครับ คราวที่แล้วก็มีตกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะสาเหตุเดียวกันหรือเปล่าหรือยังไงครับ
อันนี้ยังบอกไม่ได้ครับ
สาเหตุคราวที่แล้วเป็นอะไรครับที่ตกคราวที่แล้ว
อันนี้ ผลสอบยังไม่มานะครับเพราะว่าการสอบเนี่ยจะสอบโดยคณะกรรมการกลางของกระทรวงคมนาคมนะครับ เขาก็จะเดี๋ยวจะส่งผลกลับมานะครับว่าสาเหตุจริงๆคืออะไร
ครับ ครับท่านอธิการครับพี่น้องประชาชนก็มีขวัญเสียเหมือนกันนะเพราะว่ามันตกบ่อยนี่เรา
ครับ
คิดจะมีมาตรการยังไงฮะ
เข้าใจครับ เข้าใจครับตอนนี้ผมคงจะต้องให้ตรวจสอบทั้งระบบกันใหม่เลยนะครับเพื่อที่จะหนึ่งละคือ ขวัญกำลังใจของครูฝึกของศิษย์การบินเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อวิทยาลัยการบินเราด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างร้ายแรงแล้วก็ เราจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงมีการที่จะทบทวนกันใหม่ทั้งหมดซึ่งตรงนี้ก็จริงๆแล้วก็เป็นนโยบายที่ผมจะทำอยู่แล้วนะครับหลังจากที่มารับ ตำแหน่งอธิการบดีที่นี่เนี่ยก็นโยบายแรกเลยก็คือเราต้องการที่จะทำให้วิทยาลัยการบินนานาชาติของเราเนี่ยมี มาตรฐานแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปทีนี้การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ รวมทั้งที่มีข่าวสารที่ผ่านมาก็เป็น หลักฐานเชิงประจักษ์ในการที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาในส่วนของวิทยาลัยการบินของเราให้กลับมามีมาตรฐานแล้วก็ให้ประชาชนมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับท่านมีอะไรสุดท้ายครับที่จะบอกพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ครับ
ครับ ก็โดยมหาวิทยาลัยเราก็จะ ทำการตรวจสอบหาสาเหตุนะครับแล้วก็แก้ไขนะครับรวมทั้ง เราจะทำแผนพัฒนาแผนปรับปรุงพัฒนาวิทยาลัยการบินนานาชาติของเราใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะ ให้เป็นที่ยอมรับเป็นที่เชื่อถือในอนาคตนะครับก็ต้อง ก่อนอื่นก็ผมคิดว่าก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางวิทยาลัยการบินที่เสียครูฝึกไปนะครับและรวมทั้งต้อง ผมคิดว่าอันนี้ก็เราจะสืบหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับแล้วก็จะทำการแก้ไขที่สาเหตุให้ได้นะครับแล้วป้องกันปัญหาในอนาคตครับ ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเครื่องบินฝึกบินของ วิทยาลัยบินนานาชาตินครพนมนะฮะตามที่ทางท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยให้สัมภาษณ์ไปนะครับก็ไม่ทราบว่าสาเหตุ เกิดขึ้นจากอะไรยังไม่มั่นใจ แล้วบริเวณที่ตกเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นบริเวณที่ เป็นทุ่งกว้างของ แคมป์ฝรั่งเดิมนะ บริเวณฐานบินนี่แหละฮะ ซึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สองครับแต่ เครื่องที่แล้วนี่โชคดีนักบินแล้วก็ นักศึกษาฝึกบินไม่เป็นอะไรแต่สำหรับเครื่องนี้ครับเสียชีวิตทั้งหมด3คน ซึ่งเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยว ลุงพร้อมจะได้หาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังอีกทีอันแถวบ้านเขาอยู่แถวไหนก็ท่านนี่
อยู่ดอนม่วงนี่
นี่
ใกล้ๆ
อาจารย์
อยู่แถวดอนม่วง
อยู่แถวดอนม่วงนี่บ่
จ้าอ้อมสนามบิน
เดี๋ยวถามหน่อยโดยภาพรวมนี่ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนี่เขาอยู่ใกล้นี่ มีความรู้สึกอย่างไรนี่
โอ้
โยกระยานเนาะมันตกใส่เฮือนใส่ซานมันก็ตายหมดครอบครัว
ตาย
ตายหมดบ้านลายหลังคาได้นี่บริเวณเครื่องบินตกนี่ก็มันตก
ถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันก็ คือว่าอะไรเฮาก็ส่องบ่เห็นเนาะ
มันก็สิไปตก
บ่เขาก็บ่บินไปใกล้บ้านไหน
บ่แล้วก็ไปลังเถื่อก็ไป
บ่มันสิออกข้างบ้านไปจากหรือว่ามันมาจังซี่
เพราะว่านี่ เครื่องบินบ่เคยขึ้นตี 5คือขึ้น
มันแปลกแปลกเลย
แปลก มื้อเช้านี่
มันสิ
เพราะว่านักบินนี่เคยตอนหัวค่ำไปหา3 ทุ่มเนาะ
4 ทุ่มมันเลิก
4 ทุ่มนักบินเลิกนะ
มื้อนี้
แต่ว่ามื้อเช้านี่คือผิดปกติ
มันขึ้นตอนนี้
สอบถามเขาว่าบ่แม่นนักเรียนให้เขาเอา
นี่ก็ครู
เขาว่ามีแต่ครูฝึกเขาว่ากำลังสอบครับกำลัง
แต่พวกเขาอยู่บ้านอย่างไรแถวนี้
ดอนม่วง
บ้านดอนม่วงบ้านอย่างอีก
ดอนม่วงแล้วก็น้องเดินพัฒนา น้อง
ประดุกแถวน้องเดิน
อันบ้านเทพนมล่ะอยู่
เกี่ยวไปทางพุ่น
เกี่ยวไปทางพุ่น
มันอ้อมไป
อ้อมบริเวณ
ปลาดุกน้องเดินไป
ยังดีได้นี่มันมาตก
แถว
ขั้นหนึ่งก็ตกแล้วอยู่ที่หนองดูเนาะเมืองระยะหนึ่งอะหนองดูแต่ว่านักบินก็บาดเจ็บ
อันนี้มันสองเครื่อง
บัดนี้ผ่านเพิ่นก็เสียชีวิตทั้งสามบอก
ทั้งสามคน
เนาะเบิ่งเนี่ย
ถ้าที่เฮาสิบอกเพิ่นได้นี่อยากบอกเพิ่นว่าจังไดคือให้เพิ่นระมัดระวังหมดหรือเฮ็ดจังไดตามความกังวลของชาวบ้าน
บ่อยากบินไปใกล้บ้านคนเลย ให้หลีกเลี่ยงไป
อยากให้บินนี่แหละ
หลีกเลี่ยง
บริเวณอันสนามบินก็กว้างอยู่เนาะ นักบินก็ได้
ย่านนี่แหละย่าน
หลายร้อยไร่หลายพันไร่อยู่อันเขตสนามบินก็ได้
ลงไร่ลงนาบางเรื่องก็มีคน ลงไร่ลงนา
เกิดตกใส่งานคนก็เสียหาย
ครับก็มาดูแล้วมันสภาพกว้างนะฮะแล้วก็ได้เรียนถามชาวบ้านเมื่อกี้บอกว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าเครื่องบินมันจะพลาดแล้วมันจะไปตกใส่บ้านเขาแล้วมันมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องฝากไว้กับ ทางวิทยาลัยการบินนานาชาตินะครับว่าต้องระมัดระวังและถ้ายังไงก็ต้องหาสาเหตุว่าที่เครื่องบินตกครั้งนี้เพราะอะไรครับเห็นชาวบ้านบอกว่าซ่อม แล้วก็เครื่องบินขึ้นผิดเวลานะครับปกติก็จะเป็นกลางวันแต่อันนี้มาขึ้นตอนตี 4 ตี 5เนี่ยมันเพราะอะไรยังไงนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักบินที่สูญเสียด้วยนะเห็นบอกว่าเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดนะครับในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทางท่านดร.ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร
ก็ต้องขอแสดงความ
เอราวัณนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมครับ
เสียใจแล้วก็ไว้อาลัยกับ ผู้เสียชีวิตจาก
จะได้แถลงข่าวเพื่อได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องและตรงกันครับ
อุบัติเหตุที่ เครื่องบินของ วิทยาการบินนานาชาติที่ บริเวณใกล้ๆกับสนามบินนครพนมนะครับที่บ้านโคกก่องตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งก็ทำให้ มีผู้เสียชีวิต จำนวน3รายนะครับ ก็คือผู้ควบคุมเครื่อง ซึ่งเป็นครูฝึกบินของวิทยาลัยการบินนานาชาติ2ท่านนะครับก็คือ พันตำรวจโทสมบูรณ์คำนึงรัตนวงศานะครับ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าครูการบินของวิทยาลัยการบินนานาชาติเลยนะครับ แล้วก็ท่านที่2ก็คือว่าที่ร้อยตรีชินวุฒินวลกลับนะครับซึ่งเป็น ครูการบินของวิทยาลัยด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีก1รายนะครับซึ่งเป็นผู้โดยสารก็คือ นายยิ่งยศอุดมพิมพ์นะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรนะครับ แล้วก็เครื่องบินดังกล่าวนะครับเป็นเครื่องบินแบบ2เครื่องยนต์นะฮะเป็นรุ่น Diamond DA42 นะครับ ชื่อเครื่องลำนี้คือสีโคตรบูรณ์นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่เราใช้ฝึกบินอยู่เป็นประจำนะครับ ส่วนสาเหตุการประสบอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับรวมทั้ง กระบวนการอะไรต่างๆเนี่ย ขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับเราได้ แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงขึ้นมานะครับมีคณะกรรมการก็คือมี ท่านวุฒิชัยสิงหามณีนะครับซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมการบินพลเรือนนะครับเป็นประธานคณะกรรมการนะครับมีพลอากาศเอกอิทธิศักดิ์นาควิสุทธิ์นะครับเป็นกรรมการมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธราวุฒิบุญเหลือรองอธิการบดีเป็นกรรมการ ผู้ช่วยอาจารย์วันชัยสุมเล็กคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เป็นกรรมการ มี อาจารย์ชัยทัศน์ โชติ ศิวนนท์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การซ่อมเครื่องยนต์ของเครื่องบินอากาศยานนะครับในระดับนานาชาติมาแล้วนะครับเป็นกรรมการ มีท่านภัทวัฒน์เอี่ยมสมซึ่งเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ อันนี้เป็นคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงที่ จะดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุทั้งหมดนะครับในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ทั้ง สาเหตุในเชิงเทคนิคกระบวนการการขออนุญาตการขึ้นบินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ซึ่ง คณะกรรมการชุดนี้จะดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จนะครับภายใน30วันซึ่งเราก็จะได้ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเนื่องมาจากสาเหตุอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางมหาวิทยาลัยเองเราก็มีความเสียใจต่อเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่า ผมเองก็เพิ่งได้นำเรียนกับท่านสื่อมวลชนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าเรากำลังจะปรับปรุงพัฒนา วิทยาลัยการบินนานาชาติของเรานะครับให้เป็นสถานที่ที่มี มาตรฐานแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับซึ่งเราได้เริ่มกระบวนการทำงาน เป็นต้นมาแล้วก็ต่อเนื่องมาแต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองก็มีความเสียใจอย่างยิ่งนะครับก็อยากจะกราบเรียนกับทางสื่อมวลชนนะครับ ไว้ดังนี้นะครับ
ครับขออนุญาตเรียนถามครับจากการที่มีบุคคลภายนอกขึ้นไปขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรนะฮะแล้วก็ ปกติแล้วก็เห็นชาวบ้านบอกว่าการขึ้นบินเนี่ยปกติจะเป็นเวลาปกติกลางวันแต่วันนี้พิเศษเพราะอะไรยังไงครับ
คือเรื่องนี้เรากำลังสอบสวนหาสาเหตุอยู่เหมือนกันนะครับว่ากระบวนการในการขอขึ้นบินด้วยขอโดยสารด้วยเนี่ย เป็นยังไงบ้างมีสาเหตุเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วก็ กระบวนการการอนุญาตเป็นยังไงบ้างนะครับต้องขออนุญาตว่าให้คณะกรรมการสอบสวนออกมาเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเนื่องจากว่ามันเป็น อุบัติเหตุที่ทำให้เกิดผู้เสียชีวิตขึ้นมาก็จะมีข้อผูกพันหลายอย่างตามมานะครับเพราะฉะนั้น ต้องให้กระบวนการสอบสวนออกมาเป็นทางการผมถึงจะสามารถที่จะ ให้ข้อมูลรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ
ครับเห็นผู้เกี่ยวข้องที่ อยู่ใกล้ชิดกับคุณที่เป็นนายกอบจ.สารคามบอกว่า เนื่องจากว่าเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะขอ เครื่องบินสนับสนุนเมื่อเวลาจำเป็นที่จะต้องเดินทางซึ่งได้ขออนุญาตมาที่ มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วจริงหรือเปล่าครับ
อันนี้กำลังตรวจสอบครับกำลังตรวจสอบถึงเอกสารการขออนุญาตว่าเป็นการขออนุญาตอะไรในภารกิจอะไรมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับเรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ครับนั่นแสดงว่ายังไม่เห็นหนังสือที่จะขออนุญาตมาใช่ไหมฮะ
คือเราต้องจำเป็นต้องตรวจสอบเอกสารข้อเท็จจริงจากเอกสารจริงทุกอย่างนะครับก็ อย่างที่ผมนำเรียนว่ามันเป็นที่ต้องมีข้อผูกพันหมายตามมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะ กล่าวอะไรไปเลยนี้ก็อาจ จะมีผลผูกพันเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตว่าผลการสอบสวนจะออกมาภายใน30วันนะครับจะเปิดเผยทุกอย่างตรงนี้ออกมาว่ากระบวนการเหตุผลการขออนุญาตอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็น ข้อเท็จจริงที่ได้รับการรับรองนะครับ
ครับนักขอเรียนอนุญาตถามท่านอธิการว่าในการขึ้นบินแต่ละเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเวลาฝึกหรือพิเศษเนี่ย ขั้นตอนในการอนุญาตจะเป็นยังไงและใครเป็นผู้มีอำนาจครับ
ครับขออนุญาตให้ทางท่านคณบดีลองชี้แจงขั้นตอนการขึ้นบิน
โดยปกติแล้ววิทยาลัยการบินนานาชาตินั้น ก็เรามีศิษย์การบินและมีครูการบินนะครับซึ่งมีการปฏิบัติที่เป็นปกติอยู่แล้วในการขึ้นบินแต่ละครั้งเราจะทำแผนของการบินนะครับ ก็เรียกว่าเป็น flight plan นะครับทุกวันนะครับแล้วก็ผมก็ จะ เป็นผู้ที่จะดูพิจารณานะครับ flight plan อันนี้ก็โดยหัวหน้าครูการบินนะครับเป็นผู้ดำเนินการ ส่วนในเรื่องอื่นๆที่ท่านผู้สื่อข่าวสนใจนั้นขออนุญาตว่าท่านอธิการได้ ชี้แจงไปแล้วนะครับผมขออนุญาต ตรวจสอบนะครับในเรื่องของการดำเนินการ ขั้นตอนต่างๆนะครับให้ถูกต้องนะครับ ตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็คงจะถือโอกาสนะครับแถลงข่าวให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่าวิทยาลัยการบินนานาชาตินั้นสูญเสียบุคลากรที่สำคัญนะครับ ของวิทยาลัยการบินนานาชาติไปนะครับผมก็ทราบเหตุตั้งแต่เกิดเหตุนะครับไปอยู่ที่เกิดเหตุ ขอเรียนว่าก็ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับว่ามันจะเกิดเหตุ ที่เกิดการสูญเสียกันเกิดขึ้นนะครับ ก็ การที่จะ ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงต่างๆนะครับผม ขอให้ทางคณะกรรมการนะครับได้ดำเนินการในการสอบสวน แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับเรา มี คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ จากสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณ 11 นาฬิกาเศษ ขณะนี้กำลังตรวจสอบนะครับทางเทคนิคอยู่นะครับซึ่งผลการตรวจสอบนี้ก็คงจะมานำมาชี้แจงให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับผม ที่ท่านบอกว่ามีแผนในการออกเที่ยวบินต่างๆเนี่ย เที่ยวบินที่ประสบอุบัติเหตุมีแผนไว้ล่วงหน้าไหมครับหรือยังไงครับ
คือจริงๆแผนมันก็มีเป็นประจำวันอยู่ทุกวันนะครับแผนประจำวันทุกวันเป็นการ ปฏิบัติตามปกติของเราเนี่ยนะครับแต่ อันนี้คือพอเกิดเหตุเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เลยเนื่องจากเอกสารพวกนี้มันต้องมีที่มาที่ไปที่เก็บอยู่นะครับขออนุญาตไปตรวจสอบนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ในแผนการปฏิบัติไหมเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ อีกสำนักการฝึกบินนะครับที่เป็นผู้ดำเนินการนะครับ งั้นขออนุญาตตรงนี้ว่าขออนุญาตไปตรวจสอบนะครับว่า ได้มีการทำอะไรได้ถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่าครับตอนนี้ขอบคุณครับ
รายเราเองเนี่ย โดยเฉพาะทางบุคลากรของวิทยาลัยการบินนานาชาตินี่ก็ยังอยู่ใน ภาวะที่ยัง เรียกว่ายังตกใจกับสถานการณ์อยู่เพราะว่าครูที่เสียชีวิตนี่ก็เป็น บุคคลที่เป็นที่เคารพรักใคร่นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นครูหัวหน้าครูการบินนะครับของทางวิทยาลัย เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถลงลึกในรายละเอียดอะไรทุกอย่างได้ทั้งเรื่องเอกสารทั้งอะไรพวกนี้ก็คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง นะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเริ่มทำงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ ทางอย่างที่ท่านคณบดีนำเรียนว่าจะมีคณะกรรมการจากส่วนกลางก็คือจาก สำนักงานสำนักปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับที่เป็น เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับการสอบสวนการเกิดอุบัติเหตุของอากาศยานเนี่ยนะครับได้เข้าพื้นที่ในการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เดี๋ยวต้องรอดูข้อเท็จจริงพวกนั้นประกอบด้วยนะครับตอนนี้ทาง บุคลากรของมหาวิทยาลัยแล้วก็ของวิทยาลัยการบินนี่เราก็กำลัง ฉุกละหุกอยู่กับเรื่องการจัดการเรื่อง การจัดการกับ ศพของผู้เสียชีวิตนะครับกับคุณครูการบินซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพตอน 17 นาฬิกานี้นะครับเราก็มีการเตรียมการรวมทั้งการประสานงานต่างๆเพื่อที่จะให้เกียรติกับ ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็เลยเรื่องอื่นๆนี้เราก็ยังไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดมากนักนะครับก็ต้องขออภัยว่า ในรายละเอียดส่วนพวกที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องสาเหตุเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะทำให้ ข้อมูลที่ออกไปนี้ถูกต้องที่สุดนะครับ เราก็จะได้แจ้งสาเหตุที่แท้จริงกับทาง สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
ขออนุญาตครับท่านการครับว่าจะเรียนถามว่าตอนนี้ญาติผู้สูญเสียผู้เสียชีวิตไปรับศพที่โรงพยาบาลนครพนมเสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ที่วัดไหนครับทั้งสอง บุคลากรของ มหาวิทยาลัยนครพนมครับทั้งสองท่านครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับ รดน้ำศพนะครับในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาวันนี้นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารก็ ทางญาติได้มารับไปที่จังหวัดมหาสารคามแล้วนะครับแต่ว่าวัดเดี๋ยวผมยังไม่ได้รับแจ้งนะครับครับขอบคุณครับ เราดูแลทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีการเตรียมการในเรื่องของ พิธี ศพนะครับทั้งหมดนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของวิทยาลัยการบินนานาชาตินะครับ ครับ
โดยเครื่องบินของเรามีประกันรวมทั้งอะไรต่างๆอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการดำเนินการสอบสวนก่อนนะครับมันก็จะมีผลในเชิงของ การที่จะชดใช้อะไรเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการประกันทางกฎหมายอยู่พอสมควรนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทางวิทยาลัยก็เข้าไปดูแลจัดการนะครับเพื่อที่จะให้ กระบวนการในการให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็คือการเตรียมพิธีศพการอะไรดูแลการ ดำเนินพิธีทางศาสนานะครับทางวิทยาลัยก็เข้าไปส่วนเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องประกันเรื่องอะไรนี่เดี๋ยวก็จะดำเนินการในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ
มีข้อมูลว่ามีประกันกับทิพยประกันภัยนะคะ เราก็เลย ค่ะก็เคยว่าก็เลยถามไปที่บริษัทแล้วบริษัทบอกว่าความคุ้มครองอะไรยังไงเนี่ยเขาแจ้งมาแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราก็อยากจะทราบว่ามีอย่างอื่นอีกไหมนะคะท่านว่ายังไงจะให้คปภ.ช่วยประสานในเรื่องของการดำเนินการให้เร็วขึ้นขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราจะข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนมันก็จะได้เป็นคือกระบวนการทางการนี่มันก็จะต้องให้ชัดเจนให้ละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ที่สุด ทั้งที่กระทบต่อขวัญกำลังใจของบุคลากรเราอย่างมากนะครับผมเองก็ ต้องเรียนกับสื่อมวลชนว่าผมก็จะทำ หน้าที่ในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนที่เป็นสื่อมวลชนประจำท้องถิ่นเองเนี่ยผมก็เข้าใจอย่างดีเพราะว่า นอกเหนือจากท่านทำหน้าที่ตรงนี้แล้วท่านก็คงเป็นห่วงพวกเราครับเพราะว่าเราเองก็เป็น สถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในจังหวัดนครพนมนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าวิทยาลัยการบินนานาชาตินี่เป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เป็น สถาบันที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครพนมการเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีผลกระทบต่อ ขวัญกำลังใจและก็ความรู้สึกของคนไม่เฉพาะแค่ในมหาวิทยาลัยนะครับผมเข้าใจว่าทั้ง ทุกคนที่เกี่ยวข้องและก็คนที่ทราบข่าวนี่ก็สลดหดหู่ใจนะครับ เราเองก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับในการคลี่คลายสถานการณ์และก็เราจะกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้ เรามหาวิทยาลัยนครพนมเราก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม
ขอเป็นคำถามสุดท้ายครับคือ
ครับ
เวลานี้บรรดาพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆสนามบินฮะ เมื่อเช้านี้ผมไปก็พูดคุยเขามีควันเสียเหมือนกัน ท่านมีแนวทางในการที่จะสร้างความเข้าใจหรือว่าบำรุงขวัญพี่น้องประชาชนตรงนั้นยังไงบ้าง
ครับตรงนี้ก็อยู่ในสิ่งที่เราตระหนักอยู่แล้วนะครับว่า ในแผนการปรับปรุงทั้งหมดของเราในอนาคตนี่นะครับจะต้องรวมถึงการที่จะต้องคำนึงถึงชุมชนภายรอบนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณการฝึกบินของสนามบินของเราอย่างไรก็ตามเรามีมาตรฐานในส่วนที่จะต้องดูแลตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า เราคงต้องมีกระบวนการเข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่รอบสนามบิน ในลำดับต่อไปนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราจะมองเป็นเรื่องใหญ่มันก็ใหญ่นะครับใหญ่มากทีเดียวนะครับแต่ในเดียวกันเราก็ต้องเดินต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเราเองด้วยแล้วก็ เราก็ต้องนึกถึงในอนาคตว่า เราจะป้องกันปัญหาพวกนี้ให้ดีที่สุดได้ยังไงคงไม่ใช่วัวหายล้อมคอกเพราะว่าเราเองก็มีมาตรการอยู่แล้วแต่เรื่องอุบัติเหตุพวกนี้เนี่ย เราก็ตระหนักอยู่ดีครับว่ามันทุกท่านก็คงทราบว่า มันมีโอกาสเกิดแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดวันไหนนะครับเพราะนั้นเราจำเป็นต้องป้องกันให้ดีที่สุดซึ่งตรงนี้เราก็จะตระหนักแล้วก็จะพยายามเข้มงวดแล้วก็กวดขันขึ้นมาให้มากกว่าเดิมนะครับก็ ขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูแลเรื่องพวกนี้ในอนาคตด้วยครับ
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทั่วทั้งประเทศแล้วก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับยังมีสื่อมวลชนทั้งในท้องถิ่นแล้วก็ส่วนกลาง มาเพื่อได้เก็บข้อมูลนะครับซึ่งในขณะนี้ทางท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมกำลังให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆที่มาสอบถามกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับได้เห็นการแถลงข่าวของทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมแล้วก็ทางท่านคณบดีของวิทยาลัยการบินนานาชาตินะครับเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจเพราะว่าเหตุการณ์วันนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็อย่างที่ท่านได้แถลงนะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเรื่อง ราวที่มันเกิดขึ้นขั้นตอนมันเป็นยังไงครับซึ่งในขณะนี้ทางท่านอธิการก็บอกว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ติดตามข่าวกันต่อไปว่าเป็นยังไงครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีความสำคัญพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจครับแต่ถ้าอย่างไรก็ตามครับท่านสนใจในเรื่องนี้ครับเปิดเข้ามาที่พร้อมพันธ์ทีวีท่านจะได้ทราบข้อมูลที่อัปเดตแล้วก็ข้อมูลจริงเพื่อที่จะได้กระจาย ข้อมูลตรงนี้ครับไปให้บรรดาพี่น้องญาติพี่น้องของท่านได้รับสื่อที่ถูกต้องนะครับ